มาเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานี เออ นกเพนกวินบ่นี่ อ๋อ มาเบิ่งนกเพนกวิน
นี่บ่ของแอ
อืม นักเรียน นักเรียน มาเที่ยวสวนสัตว์ ระหว่างรอรถ อ่า รถมาพอดี โอ้ ไม่อยากเว้าเลยภาษาไทย
ของเรานะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงฟ้าหวนจอดรถนะครับ เดี๋ยวน้องนี้นะครับโดยส่วนมากนั้นน้องจะเป็นเพศซึ่งน้องจะมีชื่อเรียกว่ากวางป่าเพศผู้นะครับ อยู่ในรั้วตะข่ายนู่นนะครับตัวโตๆขนสีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่หากถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวเล็กนะครับขาสั้นขนสีน้ำตาลเข้มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวาหรือว่าซ้ายมือของเรานี้นะครับน้องจะมีชื่อเรียกว่าเนื้อทรายตรงกลางนี้นะครับน้องเที่ยวสังเกตออกไหมครับว่าน้องจะมีความสูงกว่าเนื้อทรายเล็กน้อยนะครับและสีของเขาจะมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับน้องนั้นจะมีชื่อเรียกว่าละมั่งนะครับ ละมั่งนะครับจะเป็นชื่อเรียกของเพศเมียนะครับหากแต่ถ้าเกิดเป็นเพศผู้นั้นนะครับเขาจะเรียกน้องว่าละองนั่นเองนะครับ
อืม
เพศผู้นะครับซึ่งน้องจะมีเขานะครับนักท่องเที่ยวสังเกตดูไหมครับว่าเขาของเจ้าตัวที่อยู่ในน้ำนะครับสังเกตดูไหมครับว่าปลายเขาของน้องจะมีความทู่นะครับซึ่งจะยังไม่มีความแหลมนะครับหากถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะครับข้างเขาของน้องจะมีขนขึ้นเล็กน้อยนะครับและสีเขาของน้องจะมีในลักษณะมันวาวนะครับซึ่งในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเรียกนะครับว่าเป็นเขาอ่อนของกวางอยู่นะครับ มาผัดหรือว่าหลุดออกไปแล้วนะครับเขาของน้องก็ยังจะสามารถงอกกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับโดยธรรมชาติอีกเช่นกันนะครับแต่ซ้ายมือของเรานี้น้องจะเป็นละมั่งทั้งหมดเลยนะครับเป็นเพศผู้นั้นเขาจะเรียกน้องว่าละองนั่นเองนะครับ เรานะครับซึ่งน้องนั้นจะเป็นสัตว์เขียนคิ้วนะครับมาทำงานทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งน้องนะครับจะ
ไก่
<laughs> คิ้วของน้องนะครับดูเหมือนว่าจะมีความขยันเขียนคิ้วมาทำจะเรียกน้องว่าฟานนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ซ้ายมือของเรานู่นนะครับน้องจะมีชื่อเรียกว่ากวางป่าเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับตัวโตๆขนสีน้ำตาลเข้มซ้ายมือของเรานู่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเที่ยวของเรานะครับสังเกตนะครับสังเกตดูในตำแหน่งเขาของเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเทียบกันนะครับกับละองอยู่ในโซนด้านหน้านะครับว่าเขาของเขานะครับจะมีความแตกต่างกันกับละองพันธุ์ไทยของเรานะครับ ยิ้มเลยลูกยิ้ม ยิ้มเลยลูก
ยิ้ม
ปีเตอร์ยิ้มลูก
<laughs>
โอ้ไม่ยิ้มเลยนะครับ
โอ้ย
ตัวนี้จะเป็นกวางป่าตัวผู้นะครับหรือว่าเพศผู้นะครับเราสังเกตดูไหมครับว่าเขาของเขาเมื่อเรามองใกล้ๆแล้วจะมีขนขึ้นเล็กน้อยนะครับ
อืม
ปลายเขาของน้องจะมีลักษณะทู่นะครับซึ่งในลักษณะแบบนี้ตัวขวามือของเราก่อนนะครับสังเกตดูไหมครับว่าเขาของน้องปลายยอดเขาของน้องจะมีความแหลมนะครับข้างของของน้องจะมีในลักษณะแตกระแหงเหมือนเปลือกไม้นะครับซึ่งในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นเขาแท้ของกวางแล้วนะครับซึ่งในอีกสักระยะหนึ่งนะครับเขาของเจ้าตัวนี้นะครับจะทำการผลัดนะกวางที่เราเห็นในทางด้านซ้ายขวามือไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายมือเอาไปเลี้ยงกับกับวัวควายบ้านเราได้นะครับเพราะน้องนะครับจะเป็นสัตว์ที่รับประทานหญ้าเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เอินหญ้ายังพอจักอยู่ทีเดียวนะครับ เพราะอยู่ในสวนสัตว์ของเรานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆจะรับประทานหญ้านั่นเองนะครับ กวางวัยรุ่นบอกง่ายๆสักครับ
<laughs>
<laughs> ที่คอยระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลานะครับนักท่องเที่ยวสังเกตดูไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไหนที่นอนอยู่ใกล้ๆหรือว่าไกลนะครับหรือว่าใกล้เรานะครับสายตาทุกคู่นะครับจะจ้องมองมาที่เรานะครับอย่างไม่ลดละสายตาเป็นเขาแท้เลยนะครับ เขางามปะครับเขาแท้
โอ้ เขาถาวรเลย
อ่าไม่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 ครับจะไม่เหมือนกันกับเขากวางนะครับละองจะเป็นตัวผู้นะครับหากแต่ถ้าเกิดละมั่งน้องนั้นจะเป็นตัวเมียนะครับ รูปภาพทางด้านขวามือของเรานี้ก็ได้นะครับเมื่อในลักษณะเขาของน้องเป็นเดิมนะครับอ่าบ้านของน้องๆนั่นเองนะครับ นะครับน้องนั้นจะเป็นสิงโตเพศผู้นะครับซึ่งจะสังเกตดูได้จากขนแผงคอสีอ่าส้มนะครับหรือว่าสีน้ำตาลแดงของน้องนั่นเองนะครับ หากแต่เจ้าสิงโตเพศผู้ของเราตัวนี้นะครับน้องนั้นมีชื่อเรียกด้วย เรานะครับ นี่นะครับเสือขาวนะครับน้องนะครับเป็นเสือเพศเมียนะครับและน้องนะครับมีชื่อเรียกว่าวาเลนไทน์นะครับเดินอยู่ด้านในนู่นนั่นเองนะครับ
ซื่อ
สวาเลนไทน์ สวาเลนไทน์
ใกล้นะครับ สวยนะครับเสือโคร่งขาวของเรานะครับ
โอ้ย
อันนี้อย่างเดียว อันนี้อย่าง
ตาย้าน
โทมันคือเป็น
ฮ้วย
มันออกลูกไปใช้ ไม่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาไม่มีผัวเธอ
เอออยู่ตัวเดียวนะครับหากคุณแม่มีความประสงค์นะครับยกมือขึ้นได้เลยนะครับผมจะให้เลือกนะครับคุณแม่ <laughs> หยอกนะครับคุณแม่หยอกในบริเวณทับทางด้านขวามือนู่นนะครับน้องนั้นจะมีชื่อว่าข้าวนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งในส่วนนี้นะน้องจะมีชื่อเรียกนะครับว่าขวัญและข้าวนะครับ และเจ้าทั้งสองตัวนี้นะครับเขานั้นจะเป็นสิงนะครับสิงโตแอฟริกาพันธุ์ธรรมดานั่นเองนะครับ เรานั้นนะครับจึงเรียกน้องว่าสิงโตขาวนะครับครับ
มันโอ้โห
อาหารพอไหมครับพี่อาหารรถเราเต็มเลยนะครับพี่
ว้าย <laughs>
เดี๋ยวเราได้รับชมกันเลยนะครับว่าในการรับประทานอาหารของน้องนะครับจะมีในลักษณะท่าทางหรือว่ากิริยายังไงนั่นเองนะครับ
อาหารยังหันไก่
จะเป็นเนื้อไก่นะครับ
อันเดียวอิ่มบ่
อืม
เขาอ้วนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ยอยให้นะครับแต่ว่าในวันหนึ่งนะครับน้องจะได้รับนะครับวันหนึ่งนะครับตัวละสามกิโลนะครับ รับประทานอาหารนมเย็นนะครับ หากแต่ถ้าเกิดเป็นพี่สุเทพนะครับผมคิดว่านะครับตอนนี้นะครับน่าจะนอน
มาลุกมาแล้วเนาะ
เว้ยเว้ยเว้ย
นะครับ หรือว่าแช่น้ำนะครับอยู่ตรงบริเวณอ่างจากุชี่ของเขาทางด้านซ้ายมือนี้นั่นเองนี่จะมีชื่อเรียกว่าน้องนมเย็นนะครับซึ่งหูเขาจะตกไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวพี่สุเทพนะครับเดี๋ยวแช่น้ำด้านหลังสักพักนะครับเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นมาให้เราได้รับชมนะครับซึ่งการว่ายน้ำนะครับหรือว่าแช่น้ำนะครับจะเป็นเรื่องปกตินะครับของเสือสองตัวนี้นะครับ
พอเห็นคนมามันลุกมา โอ้ว่าจะเห็นรถมาเพิ่นย่างออกมาดีดะ
มาโซ่โตกันมาโซ่หุ่นกัน
โต้ให้เบิ่ง
อืม แบบอีลงลิงโดนนะ
ในหำก็มี เขาแอบไปย่างไปย่างมา
เห็นบ่ยินเสีย
แต่รถมาเพิ่นก็ย่าง
นะหักบลูกเขาไปเลี้ยงหมอคือยังไม่เอาหมอตัวหน่อยๆไปเลี้ยง
อ่าไปเรียกว่า พอดีเสือกับขาบแลนขึ้นเทิงภู
โอ้ว่าแต่มาแล้วเพิ่นย่างม่วน
หาลูก อืมให้บากบากขึ้นเทิงภูนะ ยางมาแล้วมันโซลีลา โซลีละให้มันจะเบิ่ง
และเสียงที่เราได้ยินอยู่นี้นะครับคือเสียงเจ้าขวัญนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเวลานะครับเสือดำเดินออกแสงแดดนะครับเราจะเห็นลายจุดของเขา
ใช่
นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่พอเสือ
เอ๊ะมันนอนอยู่ในบนมือแม่นี่บนคอนใหม่
บ่เห็นสัมปติ
สีมันจะกลืนตัวได้โซนนี่ดาวดาวสองดำหนึ่งนะครับ เพราะจิงโจ้เพศเมียเท่านั้นนะครับ
ยางแบบสองตีนนี่เด็ก เด็ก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 มันยางแบบนั้น
อืม
อืม
เวลาเขาเดินใกล้ๆเขาจะเดินแบบนี้นะครับ จากเมื่อเวลาน้องตกใจหรือว่าเดินทางไกลนะครับเขาจะกระโดดนะครับอ่าดังเช่นที่เราเห็นอยู่ในการ์ตูนหรือว่า
แม่นนกอิหยังละมันฮ้อง ทางเขาเอาเข้าไปเบิ่ง
เลือดมันใจตาย
ไก่งวง อืมนกยังตัวนี้ แต่กระจบบาดเลย โอ้ สัตว์หลายดิ จักกวางบ่จักเสือบ่จักสิง อ่าโอเคบาดนี่ แล้ว มันเมื่อยกินแล้วบ่ โอ้ ลิงชนิดนี้มันใหญ่เนาะ กินมันแห้งอีดี
อ่ะ
เย่
งับ
อืม
เอ้า ดมฉี่ตัวเองบ่ อีห่านี่ดมฉี่ตัวเอง
บ่เหรอ
อีฮิปโปเอ้ย ใหญ่อีลีนะเธอ
มีกาเนาะ
เดี๋ยวมันก็อยู่นี่ว่ะมันหมุดลงนี่ว่ะ แล้วมันก็ทะลุ
โอ้โซ่ให้เบิ่งอีดี ทายเอาทายเอามือเขียว บอกออกมาหนาเวน
แหวนหนาหนา
เอาแขวมาให้เรา ตัวนี้ได้เบิ่ง
อืม
โอ้แขนมันเจอกัน
ไม่เอาตัวได้หยำ
มาหูผัดน้อยๆเนาะ
เออมันแขวนะเนาะ
เอาแขนคบกัน
ประตูเขาบ่ล็อก เขาว่าเลี้ยงได้นะ นี่เดี๋ยวเราลงมานะ
แฮมแม่ นอนบ่เลยเมื่อ นอน
โอ้ยตามใจ
อะไรจะมาจะให้มาเอาอันนี้ไปก่อนนะ
อะไรแล้วนี่
บ่ปวดขาน่ะ
<laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะยืนอยู่บนครับปกติเขาจะยืนอยู่บนกับกับยีราฟพาไปแวะเบิ่งเนื้อข้างหน้าเขาแรคคูนนะครับ
อ๋อ
เออเออผมเห็นอยู่บอกกันตัวนี้ถ้าสร้างขนาดนี้
เออโอ้ยจ้องเพิ่นบ่ได้เด้อปัด
เออเออบอกตัวนี้มันคือคือแกะคือแพะ
อืม ยีราฟนี่มีแต่กัดผม
ครับคือยังครับคือยังคือกันก็มีเห็นเผือกเห็นข้างล่างคล้ายๆกันครับแต่ว่าบางตัวนี้สีผู้ใหญ่กว่า เหมือนกันครับ
คือหมาเนี่ยเนาะ
เห็นข้างลาย บางทีก็จะทำเป็นนินจาเป็นอะไรแบบนี้นะครับ